กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ โอเคนะคะงวดก่อนนะคะเข้าแต่ตัวรูดนะคะ พี่ๆจ๋างวดก่อน หนึ่งห้าเก้าสี่นะคะ แต่น้องแอดเจาะไม่เข้าเข้าหมดเลยนะตัวรูด เก้ากับหนึ่งนะคะเฉพาะกิจเนาะ ตัวรูดเข้าหมดนะคะ พิเศษนะคะ หกหกคือหลุดนะคะหกเจ็ดนะคะใครรูดเจ็ดมานะคะแต่น้องแอดเจาะไม่เข้า ปกตินะคะหนึ่งแปดกับห้าศูนย์ปกติหลุดหมดเลยนะคะ หลุดตัวรูดก็หลุด พี วี นะคะ พี วี เก้าห้าสองสอง ห้ามานะคะใครรูดห้าแต่ไม่ได้เด่น สองนะคะ ถ้าใครรูดนะตัวเนี้ยเข้าหมดนะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ น้องแอดแยกหน่อยให้นะคะลองดูนะ เฉพาะกิจนะคะน้องแอดให้เด่นไปที่ ห้ากับสามนะคะ ก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ดนะคะ สำหรับเด่นสามนะคะก็จะมี สามสี่ สามห้านะคะ สำหรับตัวเน้นนะคะตัวเน้นเนาะ ตัวเน้นน้องแอดนะคะก็จะมีสองเจ็ดนะคะ สองเจ็ด สำหรับชุดพิเศษนะคะ ชุดพิเศษ พิเศษน้องแอดให้เด่นไปที่สาม กับสองนะคะ เด่นสามนะคะก็จะมี สามสาม สาม สอง นะคะ สำหรับเด่นสองนะคะก็จะมี สอง หก สอง เก้า นะคะ แล้วก็สอง เจ็ดนะคะ สำหรับตัวเน้นนะคะตัวเน้น ตัวเน้นก็จะเป็น อันนี้ลืมสามเก้านะทุกคน ตัวเน้นนะคะก็จะเป็น เก้าสี่ นะคะกับสี่ห้า พิเศษนี่จะเยอะนิดนึงนะคะสำหรับปกตินะคะให้เด่น เจ็ดกับห้านะคะ เด่นเจ็ดนะคะก็จะมีเจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้านะคะสำหรับเด่นห้าก็จะมี ห้าสอง ห้าสี่ ห้าสามนะคะ เน้นนะคะตัวเน้น ก็จะเป็นหนึ่งเก้า กับหกเก้านะคะเยอะนะคะปกตินะทุกคนสำหรับพี่วีนะคะก็จะเป็น สามกับห้านะคะ สำหรับเด่นสามนะคะก็จะมีสามสอง สามสี่นะคะ สำหรับเด่นห้าก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม นะคะ ชุดเน้นนะคะชุดเน้นก็จะเป็น สองเจ็ดนะคะ สองเจ็ด กับ หนึ่งสอง เจ็ดสี่สี่แปดก็มีนะคะแต่น้องแอดไม่เอานะคะตัดออกนะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับนอยแยกนะคะก่อนออกไปนะคะก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับน้องแอดมินด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องแอดนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า